มาครับผม นั่นน่ะ มาแก้มือครับผม แก้มือปลาโดตัวนี้ครับ ได้กบมาครับ กบคือเก่า แต่ว่ามันเป็นกบแช่ตู้เย็นครับผม กบแช่ตู้เย็นครับ มื้อนั้นผมเอาแหลมแทงออก เดี๋ยว เอาแช่น้ำไปก่อนครับ ให้น้ำแข็งมันออกก่อน ให้น้ำแข็งมันละลายก่อนครับ แช่น้ำก่อน แช่ช่องฟรีซไปครับ น้ำมาครับ น้ำมาใหม่แล้วพี่น้อง น้ำมาใหม่ครับผม น้ำมาใหม่ครับ น้ำเริ่มแดงแล้วครับ แล้วมันก็แตกคอกอยู่ น้ำแดง น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วครับ น้ำมาใหม่ครับผม มันแก้แค้นปลาโดตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง มื้อนั้น มื้อที่ผมว่ามันกัดแล้ว เดี๋ยวต้องมีแก้แค้น ผมปิดกล้องแป๊บเดียว ปิดคลิปแป๊บหนึ่ง ผมตีอีกสักสองไม้ กัด กัดครับ กัดอยู่ อยู่ วันที่นี่วัดมาเนี่ย มันมาหลุดอยู่อีกไกล โดน้อยครับ ตัวบ่ใหญ่ดอก รุ่นแขนนี่ จักโลกว่าๆ เนี่ย มื้อนี้เงียบๆ มีสิทธิ์กัดด้วยครับเนี่ย รอลุ้นเบิ่งครับผม เดี๋ยวแช่กบให้มันเย็นก่อนครับ แช่กบไปเย็นจักหน่อยครับ รอลุ้นพี่น้อง กบคาวๆ เลย ครับผม แก้แค้นเลย ล้างตาดู สิกัดบ่มื้อนี้ โอ้ ครับพี่น้อง มันกัดปลาน้อยอยู่พุ้นครับ น้ำเข้าใหม่ มันกัดปลาน้อยอยู่ทางน้ำเข้าใหม่ครับผม โอ้ ใหญ่เลยครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตีเบิ่งนี่เบิ่งครับนี่ น้ำมันเข้ามื้อเช้านี่ กัดปลาน้อยอยู่นี่ ใหญ่เลยครับ พุ้นน่ะ ลุยลายลุยลายอยู่ครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับ โอ้ย หลุดพี่น้อง โอ้ หลุดครับ โอ้ หลุดพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ โอ้ หลุด โอ้ย บ่ทะลุครับ โอ้ย มันกัดกาดขาดครับ มันกัดกาดขาดเลย พอกาดมันขาดปุ๊บ บัดทีนี้มันตะขอเบ็ดมันเข้าบ่จมปากครับ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง เห็นช็อตกัด เห็นหางบักอย่างคักเลยครับ โอ้ย หามันนี่ เซ็งครับพี่น้อง สรุปแก้แค้นบ่สำเร็จครับ โอ้ กบผมก็มีตัวเดียวซ้ำบาดนี้ เหลือกบตัวเดียวในตู้เย็น เลยเอามา โอ้ย มันกัดปลาอยู่เมื่อกี้นี่ มันกัดปลาอยู่ทางน้ำไหล น้ำมันไหลออก น้ำมันเริ่มไหล น้ำมันไหลเข้า น้ำใหม่มันเข้ามานี่ใหม่ๆ เลย โอ้ กัดตูมเดียว ผมเห็นมันไล่ตั้งแต่พุ้นแล้ว มันไล่มาตั้งแต่พุ้นแล้ว ตีลงมา มันไล่ ดูพี่น้อง มันกัด เบิ่งกาดพี่ กาดขาดไปเลยครับ ใส่กาดไว้จมจังซี่ ผมเสียบแน่นนะ มันตีในป่าผักกระชูดอะ ผมเสียบแน่น แสดงว่ากาดมันบ่แตกครับ มันเลยกัดขาดเลย บัดทีนี้กาดมันก็เข้ามาติดอยู่ในปลายเบ็ดจังซี่ครับ บัดทีนี้เวลาเฮาวัดน่ะมันติดกาด มันบ่ทะลุครับ ทะลุเรียบร้อยครับ ตัวเมื่อกี้นี่ เป็นไงครับ ใหญ่แฮงอยู่ ใส่ 3-4 โลพุ้นล่ะ ตอนมันกัดนี่พี่น้องเห็นอยู่ดอก ช็อตกัดนี่นะ โทรศัพท์ โอ้ เสียดาย กบก็มีตัวเดียวพร้อมแบบที่นี่ หากบใส่ บ่มีกบครับ ตัวนี้คือสิบ่กัดไว้แล้วมันโดนแล้ว คือสิกัด มันกัดปลาน้อยเมื่อกี้ ตูม ปลาน้อยกระจายเลย โอ้ แก้แค้นบ่สำเร็จครับผม โอ้ย ตะไคร้ผมตีอยู่นี่มันโล่ง ตะไคร้ผมเอากาดออก ผมเสียบแน่นไว้เลยครับ เห็นไหม มันกัดขาดไปเลยน่ะ เบิ่งกะกาด มันกัดบ่ถึงดวงเบ็ดเลย มันกัดขาดไปเลยครับ กบก็เหลือตัวเดียวบัดนี้ กบไปกินซ้ำ มุดเข้าไปใต้ป่าลึกจริงๆ โอ้ แก้แค้นบ่สำเร็จเลยครับ เหลือแต่เหยื่อปลอมที่บาด พอมีเหยื่อปลอมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิลองตีเหยื่อปลอมนะครับ ฝนก็ตกครับทีนี้ เอ้า ถ่ายก็บ่ได้อีก ฝนตก เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเอาเหยื่อปลอมตีเบิ่ง กัดบ่ถืกอีกแล้วครับ กัดสองรอบบ่ถืกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย กัดสองรอบบ่ถืกเลย โอ้ย ปลาค่อครับ ปลาค่อใหญ่ มาครับ <coughs> มาแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว แก้แค้นบ่สำเร็จครับผม ถืกมันเอากบไปกินอีกคือเก่า โอ้โห อุ้ย มันอยู่ไสล่ะ โอ้ ปลาค่อใหญ่บ่ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่กัดอยู่ข้างฝั่งครับผม ถืกมันเอากบไปกินแก้แค้นบ่สำเร็จแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวให้ผมไปหากบใหม่กันครับผม เมื่อผมใส่เบ็ด มันพ้อผมก็เลยจับมา เมื่อตัวงามสองสามตัวนั้น บ่าวแมนเอาไปขังแล้วมันออกพี่น้อง มันเต้นตามทุ่งเขียว ทุ่งเขียวดากแตกออกเลยซ้ำ สามตัว กบใหญ่พร้อมตัวหนึ่ง ว่ากบใหญ่ว่าสิอ่อม บ่ได้อ่อมซ้ำ แก้แค้นบ่สำเร็จเลยครับ โอ้ เดี๋ยวผมไปหากบใหม่กัน น้ำมันเข้าครับ น้ำมันเข้า เดี๋ยวไอ้ปลาน้อยมันไปซ้ออยู่นั่น ปลาน้อยมันไปซ้อออก มันสิออก ปลานี้ปลาดู่มันไปลัดกินปลาใหญ่อยู่นั่น ไปลัดกิน ไปลัดกินปลาน้อย มันกัดต่ำมันนี่ ผมหันไปเห็นมันกัดพอดี ก็เลยไปตี ตามที่คลิป ตามที่พี่น้องเห็นในคลิปแล้ว บ่กี่ไม้ครับ ใส่เลย มันไหลมาตั้งแต่พุ้นแล้ว บ่ได้ซ้ำ ปลาค่อใหญ่กัดก็บ่ถืก <laughs> อ้าปากมันแดงจึ่งๆ อยู่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ บ่ใส่โล 4 โล 5 หรือว่า 2 โล ปลาค่อใหญ่อยู่นี่ คันแต่ละตัวนี่ใหญ่อีหลีพี่น้อง เบ็ดอีหยัง ปลาค่อใหญ่แต่ละตัวนี่ โอ้ มีแต่จังๆ เลยพี่น้อง เวลาน้ำท่วมอะ เวลาน้ำท่วมผมไปใส่เบ็ดนี่ ต่อจากคลองนี่ลงไปมันสิเป็นทุ่งนาอยู่ เป็นเดิ่นกว้าง ถ้าน้ำท่วมปุ๊บไปใส่เบ็ดในทุ่งนา โอ้ ปีนั้นที่ปีผมหาบเอานี่ก็นะ ตีนหนองนี่ละ ตีนคลองนี่ละ เพราะน้ำอยู่นี่มันบ่แห้งจักปีครับ มันเลิก ท่วมแมคโครสองคันพู้นล่ะ เลิกแฮง เขาสูบ ขนาดเขาสูบใส่ข้าวปีนั้นน่ะ ว่าสิแห้งยังบ่แห้ง ขนาดแค่คนลงซื่อก็ท่วมหัวละ ลงไปตั้งลึก ที่ผมมา ที่พี่น้องคือกันได้เบิ่งคลิปก่อนๆ ที่ตีปลาโดน่ะ มันลึกจั่งซั้น ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เที่ยงแล้ว หิวข้าวแล้ว หากินข้าว บ๊ายบาย ว่าสิไปหา <coughs> ใส่เบ็ดครับ มีปูอยู่จัก 40-50 ตัวเนี่ย ใส่จัก 40-50 คัน บ่มีลิ้นหมาเลยครับ อิหยังล่ะ ลูกปลาโดบ่ อยากได้ลิ้นหมาอยู่พี่น้อง อยากได้ลิ้นหมาสิไปใส่ปลาไหลครับ ไปพี่น้อง คลิปนี้ผมไปแล้ว บ่ได้ตัวครับ บ่หมาน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ ได้แต่ช็อตสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับผม บ่ได้ตัว หลุดครับ ได้ไปหากินข้าวไปใส่เบ็ดเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย